มันจะไม่เหมาะสมได้ยังไงต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน โอ้โห ทางด้านของอีคายกูโดกันครับได้ออกมาตอบโต้เจมี่คาราเกอร์ครับที่มองว่าเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เนี่ยไม่เข้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอือหือเราต้องบอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้เจมี่คาราเกอร์กูรูคนดังคนนี้เนี่ยเคยออกมาให้ความคิดเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะไม่ใช่ทีมที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ต่อให้ฮาแลนด์จะทำไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูก็ตามนะตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วล่าสุดครับอีคายกูโดกันครับเพื่อนร่วมทีมของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เนี่ยเห็นต่างกับคำพูดของเจมี่คาราเกอร์มากๆเลยครับอีคายกูโดกันเนี่ยมองว่าแมนซิตี้แล้วก็เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ต่างก็ปรับตัวเข้าหากันนะครับมาฟังคำพูดของกูโดกันกันหน่อยเขาบอกว่า หากคุณยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบ นัดคุณเข้ากับทีมได้อย่างดีแล้วการเล่นของเรามีความแตกต่างเล็กน้อยเพราะคุณภาพของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ทั้งเขาแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยต่างก็ปรับตัวเข้าหากัน แถมไม่พอครับกูโดกันเนี่ยยังพูดถึงการไล่บี้อาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เขาก็บอกว่า ทุกคนจำเป็นต้องมองกระจกแล้วรู้ว่าต้องยกระดับการเล่นขึ้นหากเราต้องการไล่จี้อาร์เซนอลให้กระชั้นชิดกว่านี้เราจะก่อความผิดพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของอีคายกูโดกันครับ เขาบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้แล้วก็ฮาแลนด์ต่างก็ปรับตัวเข้าหากันนะครับโอ้โหไม่ใช่ว่าไม่เข้ากับทีมแต่แค่ปรับตัวเข้าหากันอยู่นะขนาดปรับตัวเข้าหากันก็ล่อไป ยี่สิบ สามสิบ กว่าลูกแล้วสำหรับลิงเบลฮาแลนด์นะครับเจมี่คาราเกอร์คุณพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงครับว่าไม่เข้ากันโอ้โหปั้นให้ซะอย่างดีเลยและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงครับเหมือนกับอีคายกูโดกันคิดหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าจะเหมือนเจมี่คาราเกอร์ก็คิดเข้ามาได้นะครับตอนนี้เราเองก็ตามสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อบทลงโทษนะครับขอบคุณครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยวันนี้